โอ้ยเขาลอยน้ำเต้นเข้าทางเต้นเต้นดูเต้นโดดก่อนดิโดดเลยโดดโดดเดี๋ยวหามาไม่ <laughs> ว่า ตื่นฟาดไป
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ไซส์แล้วอ่ะ
รีวายเลยนะยังเอาไม่อยู่อ่ะพี่ดูดิ
น้ำเหมือนไอ้นี่เลย
ลิงกุลากุตัง
ฤาษี
ซาวมอนแถวไหนสังขะหรือว่าแถวไหนเนี่ย
จะมีกับเหลือฟังขาใจ เขาไม่กล้าขังเราไม่ใช่อะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคนพอดีผมมารับทีมงานวันนี้เราจะไป เล่นน้ำครับที่เป็นกระแสยอดฮิตในจังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับนั่นก็คือกองตาบ็อกนะครับซึ่งเป็น คลองชลประทานที่เขาปล่อยน้ำให้คนไหลตามคลองชลประทานแล้วก็จะมีของข้าวของขายเต็มเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์น่าจะเยอะอยู่ เราจะมารับทีมงานครับทุกคนวันนี้ครับเราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันสวัสดีครับ ไปไหน ไปเล่นน้ำที่ไหน เสื้อผ้าไปเปลี่ยนเดี๋ยวเปียกรถเอาไปเปลี่ยนยัง สวัสดีพี่ฟิงพี่ฟิงสวยนะไม่เจอนานพี่ฟิงสบายดีไหม
สวัสดีครับ สวัสดี
ไม่เจอลุงสบายดีเลยถ้าเจอลุงไม่สบายแน่นอนวันนี้จะพาพี่ฟิงไปเที่ยวด้วย ไป
มี
ครับ
เหลือหนึ่งหน่วย
เอ้าแชมพูว่าไปชวนพี่แชมป์กับพี่โฟสมาดิ
พี่แชมป์ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไปดูก่อนทีมงานนอนตื่นยัง สิบโมงแล้วโอ้เป็นสาวเป็นแซ่ตื่นหรือยังเนี่ย อ้วน แชมพูเล่นน้ำไหมลูก พี่โฟสพี่ฟิงไปนะ คลองตาบ็อกกันนะที่มันน้ำไหลๆที่เขาเล่นชลประทานลงไปเป็นแถวไปแถวอะไปไหม อ้วนไปไหม ไม่ต้องแต่งหรอกแต่งยังไงก็ไม่สวย ไปไหมไปไหมไปแล้วนะ ให้โอกาสนับหนึ่งสองสามนะตัดสินใจไปไม่ไป ขึ้นรถ ไป ไปได้ไปแต่งในน้ำเดี๋ยวลงน้ำไม่สวยหรอกเดี๋ยวไปเล่นน้ำไปไปเตือนเตือนเตือนอย่าเสียชื่อลุง ไปไปเดี๋ยวขอย้ายทีมงานไปเล่นน้ำก่อนนะครับอ้าวสวัสดีครับนะเดี๋ยวจะให้พี่ฟิงค์ไปด้วยพี่ฟิงค์เอาเสื้อออกสิหนูอะเสื้อผ้าไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ไม่เอา มันขึ้นอย่างนี้แหละ
หนูต้องลงเป็นเพื่อนน้องนะ <laughs> สามสี่คนนาต้าดูไม่ไหวนะ เดี๋ยวจะพาลาลาไปกินอาหารในจังหวัดกาญด้วยนะเดี๋ยวพาไปชิวๆนะเพราะว่านานๆกลับบ้านทีเอาบรรยากาศดูเดี๋ยวจะเลยไปเที่ยวนู่นเลยติดชายแดนพม่านะเพื่อไปเจอน้องๆที่แถวสังขะถ้ามีเวลานะเพราะตอนนี้มันสายแล้วอาจจะไม่ทันก็ได้เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการเดินทางนะครับต้นเอาเสื้อผ้าเปลี่ยนด้วย อ่านะเดี๋ยวเดินทางนะครับทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวกลางวันคนเยอะนะไปจองที่ก่อน เราน่าจะเข้าใกล้คลองตาบ็อกนะครับในเขตพนมทวนแล้วก็อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกคน วันนี้ผมมาทีมงานมาเล่นสงกรานต์วันที่เขาปิดไปเมื่อวานแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะมี อะไรลงเหลือให้เราได้เล่นไหมโอ้ยใช่เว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 ้ย สิ่งที่เขารีวิวในอินเทอร์เน็ตกับสิ่งที่เราคิดไว้มันจะตรงกันหรือเปล่าทุกคนลองดู นี่ทุกคนดูครับ วัยรุ่นที่เขามันเล่นน้ำกันตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นจุดต้นกำเนิดของคลองตาบอกซึ่งเป็นคลองชลประทานในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเห็นไหม คลองตาบอกดอนตาเพชรนะครับที่เป็นกระแส นะครับมีจุดถ่ายภาพด้วยแล้วก็มีสไลเดอร์ดับร้อนด้วยแต่ว่าคนเยอะนะที่เขาลงในโซเชียลแต่วันนี้เรามาคือ เออก็ได้อยู่นะ มีของกินมีอะไรด้วยนะครับรถนี่จอดตรงไหนก็ไม่แน่ใจแต่เขาบางคนเขาก็จอดด้านหน้าครับแต่ว่าเราจะไปจอดด้านในมันก็สวยนะเนี่ย แม่สอนก็มีนะ โอ้ดีไม่ต้องแย่งใครครับอันนี้คือหมดสงกรานต์แล้วนะครับเมื่อวานแต่วันนี้เราจะมากันอยู่ไงเราอยากมาชิวๆอันนี้เป็นสาว ที่ นี่อำเภออะไร พนมทวน นะ เรามีสาวนครปฐมมาไม่ต้องกลัวครับปลุกจากที่นอนมาแล้ว กินอะไรเด็กๆแชมพูกินอะไร มันจอดตรงไหนวะเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ <laughs> เต้นเล่นไหม
เล่น
ไปสาวๆเต็มเลยน้ำตื้นๆครับทุกคน เออลองดูดิใช้ได้อยู่นะ
ผมว่าจะลอยไกลเลยมั้ง
หนูว่าจะลอยไกลลอยให้ดีนะ <laughs> เอาพี่โฟสตามด้วยพี่โฟสลอยน้ำได้อยู่ เขาให้ขับรถเข้าไปอยู่มั้ง
พี่โฟตนน่ะ
เออลองเข้าไปดูก่อนลองเข้าไปดูก่อนบนรอบหนึ่ง เราไม่เคยมาไงต้องมา survey ก่อนเนี่ยวัยรุ่นเต็มเลย อย่างดีที่เจอวัยรุ่นน่ะ ที่จริงเล่นบ้านเราก็เหมือนกันใช่ไหมน้องฟิงค์
บ้านเราก็มีนะ
บ้านเราก็มีแล้วเรามาทำไมที่เมืองกาญนะทุกคน <laughs> มาทำไมเติ้ลมาทำไมที่เมืองกาญมาดูสาวเมืองกาญหรือว่าไงอ่ะ ไม่รู้นะแล้วลุงพามาโอ้ย ของกินโอ้ยเขาลอยน้ำเติ้ลเข้าทางเติ้ลเติ้ลดู
โอ้ my
ห่วงยางเอามาเปล่า ไอ้เติ้ลโอ้ my god แล้วโอ้ดู ไส้กรอกอะไรก็เยอะป่ะนาต้าจะมาหาอาหารป่ามีวะเนี่ย เออมีลูกชิ้นเว้ย มีน้ำดื่มมี แมลงทอดของชอบ เดี๋ยวปล่อยเด็กๆไปเล่นนะครับลุงจะแบบมาจอดแถวนี้แล้วก็หาอะไรกินกันไม่รู้ว่าเสียค่าจอดเปล่าเนี่ย มีโอ่งเล่นสงกรานต์ด้วยเรามาทันสงกรานต์วันสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่วัยฟิงหนูลงไปเล่นกับน้องๆได้เปล่า <laughs> ได้ไหม ได้ได้ เราเอาสาวๆนครปฐมมาเล่นไม่กลัว โอ้มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่ นะจอดตรงนี้แล้วก็ปล่อยเด็กๆลงเล่นน้ำเราไปดักสักหนึ่งรอบบุตรคนเยอะว่ะ
ตัวตอนเย็นน่าจะคนเยอะ
ตอนเย็นใช่ไหมไม่เย็นหรอกโลกเดี๋ยวมันจะบ่ายแล้วเนี่ยคนเริ่มมาเนี่ยเราก็เริ่มที่ว่าจะไปกันดีกว่าเนี่ยดูรอบเดียวนะ
ได้เลย
ปล่อยหนูลงคนละรอบแล้วก็เปลี่ยนสภาพกลับบ้านแล้วนะ ลุงต้าจะไปกิน อะไรรอแล้วเนี่ย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ทุกคน อ่าเดี๋ยวปล่อยน้องฟิงค์กับน้องโฟสเขาไปเที่ยวด้านล่างกันนะครับทุกคนลอยน้ำแข่งกัน นี่ สาวคลองตาบ๊อก เขากำลังเล็งที่จะเล่นน้ำรู้ว่าเขาจะไปไหนเนี่ยโอ้โหทางแคบมากครับทุกคน โอ้นี่นี่ รถน้องๆเขาลอยเร็วกว่าเราอีกเรามานี่คือมันช้ามากเลยนะ ไอ้ขับจี๊ปตามหลังมาวะเนี่ย โอ้ยทุกคนวัยรุ่นเต็มเลยครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเต็มเลย <laughs> วัยรุ่นเต็มเลย โอ้ย ฮัลโหล <laughs> ทามากา <laughs> ไม่ใช่ครับพนมทวน มาดูบรรยากาศคลองตอบล็อกที่พนมทวนครับเรามาถึงกันแล้วนะครับทุกคนดูบรรยากาศคนเยอะมากเมื่อกี้ขับรถผ่านรอบหนึ่งคือ คนลอยเร็วยิ่งกว่าเรา ขับรถอีกครับเพราะว่ามันเป็นทางเล็กๆแล้วก็มีของขายเต็มเลยมันจะเป็นพวกลูกชิ้น พวกปิ้งทอดพวกแมลงทอดพวกเครื่องดื่มแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหมทุกคน บางคนดีหน่อยก็เอาเสื่อมาปูกินข้าวตรงใต้ต้นไม้เลยเนี่ยโอ้สนุกมาก อ้าวทีมงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใครไปเป็นเพื่อนด้วย โดดเลยโดดเลยโดด โดดโชว์เลยว่ายน้ำเป็นเปล่า ว่ายน้ำเป็นเปล่า เดี๋ยวให้พี่โฟสพี่ชมพูเป็นเพื่อนนะไปลอยไกลๆตรงนู้นนะ ชมพูหน้าตาเหมือนคนไม่ตื่นนอนเมื่อกี้หลับในรถเปล่า หลับนะ แล้วใครจะไปเป็นเพื่อนแอร์เตอร์น่ะน้องโฟสเปล่า อ้าว ไม่มีใครลงเลยทำไงเนี่ย ไปหาสาวข้างหน้าลงเป็นเพื่อนได้เปล่า อ่ะ ทำไง <laughs> ไม่ได้เล่นน้ำจะร้องไห้ พี่ฟิงค์เป็นเพื่อนน้องหน่อยไป จะไปหาอะไรกินด้วย อะไรสาวนครปฐมไม่ลงเลยเหรอ เสียชื่อน่ะไปไปไปมาแล้วปะ ตรงนี้เขามีการติดไฟล่อแมลงนะครับทุกคนลองดูครับด้านบน ก็คือถ้าแมลงตกนี่คือปลากินนะครับ ไม่ใช่นะอันนี้คือเขาจะติดไฟไว้ให้กับคนที่เล่นรอบดึกนะ เขาล่องสนุกมากเลยเดี๋ยวกางเกงกางเกงไม่เหลือ <laughs> เลยมันเป็นแฟชั่นน้องฟิง นู่ดูเขาล่องมาเนี่ยเป็นแถวเลยเฮ้ย เออดูสนุกดีนะ เขารอลูกหลานมาครับทุกคนลองดูนี่โอ้โหดูบรรยากาศโอ้โห เราต้องมารอรับทีมงานเราเหมือนกันแล้วเนี่ย ได้อยู่ตรงนู้นนะได้อยู่อันนี้โอ้มันเลย โอ้โหนี่ สาวพนมทวน อ้าวสาวนครปฐมเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวสาวนครปฐมจะต้องลงน้ำแล้วนะครับทุกคน เดินไปเร็วไปกระโดดเลยเร็ว ทีมงานเราไม่กล้าลงพี่แชมป์มาตั้งทีแล้วนะมาไกลนะลูก ไป <laughs> พี่โฟนน้ำไม่ได้อาไป อ่า ทีมงานตากล้องพร้อมครับทุกคน เราจะให้สาวนครปฐมลงไปเล่นน้ำคลองตาบ๊อกกันนะครับ อันนี้เจอเจ้าถิ่นกำลังที่จะล่องมาก่อนเดี๋ยวจะให้ทีมงานเราล่องมาแล้ว <laughs> ระหว่างกลับเราก็จะไปหาซื้อขนมกินกันดีกว่า โอ้เดี๋ยว ใจไม่ถึงเลย <laughs> ทีมงานใจไม่ถึง น้องโฟน มาลงข้างหน้าสะพานดิตรงนี้ดิ
กลัวน้ำมันแรงเหรอ
เหรอ มันต้องมีห่วงยาง
กลัวเลย
อ่ะโชว์โชว์หน่อยโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์โชว์โชว์หน่อย
ดูเพื่อนดูเพื่อน
เขิน
เฮ้ยลงไปเพื่อน ใช้ Data ลงมาก็ไม่มีชุด ทีมงานเราใจไม่ถึง <laughs> จุดก่อน รอลุงอยู่ลุงลุงก็ไม่ว่างเนี่ยลุงก็รออยู่เนี่ย ผ่านไปห้านาทีทีมงานผมยังทำใจไม่ได้ครับอ้าวดูวัยรุ่นพนมทวนกันต่อ โอ้น้ำแรงจริงว่ะ
อืมเห็นไหมลอยเลย
อืมอืมแต่มันต้องถึงมือลุงเนี่ยลุงต้องลงน้ำเนี่ยลุงสาเอาชุดมาชุดเดียวด้วยเนี่ย ดูได้แต่มองตาไปปิ๊บลุงกลัว ลุงไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนเลยนะครับทุกคนเออ ทีมงานเราใจไม่ถึงครับกลับบ้านนะไปกินอาหารดีกว่าพี่มาแล้วเป็นพี่คนโต เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงไปโยนอ่าน้องน้องแชมพูกับน้องโฟสลงน้ำไป
หอมไก่ย่างมาก
ไปกินอะไรกันดีกว่า เบื่อแล้วลุงเบื่อแล้วไปหาซื้อข้าวกินดีกว่าแล้วกลับอันนี้นี่นี่ซุนี้ซุนี้เข้ามาเป็นทีมงาน
นี่นี่ดูเซตนี้
ก็เขาเลยก็เลย ได้อยู่นะ
เราต้องไปกันเลยเหรอ
เออ
พี่บ๊อบแป๊บนึงไปกูก่อน
กำลังเลงว่าจะกินอะไรดีครับเขาจับกลุ่มนั่งกินอะไรกันแถวๆนี้เต็มเลยทุกคน ผมจะเปลี่ยนใจแล้วผมจะไม่พาสาวนครปฐมมาเที่ยวแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่อ่ะเขาลอยไปเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ต้นกระโดดเกาะหลังเข้าไปสิมันก็ไม่โดดเกาะหลังเข้าไปเนี่ย มาแล้วโว้ย สาวพนมทวน ฝากหลานชายเป็นคนด้วยนะครับหลานชายไม่ยอมไปเนี่ย เออ แชมพู โดดเลยโดดโดดโดด
โอ้ยโอ้ยกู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 เยี่ยมร้อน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 
สงสารหลานมากเลยนะ หลานก็อยากลง <laughs> ไอ้ลุงก็ขี้เกียจเปียก นี่เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวชุดนี้นะเดี๋ยวชุดนี้ไปนะเป็นแถวนะโดเนี่ย ต้นโดดเกาะดิโดดเลยโดดโดด โดดสิ เสียชื่อหนุ่มนครปฐมหมดครับมาถึงกาญจนบุรีนี่ขับรถมาเล่นน้ำคลองตาป๊อกไม่กล้าลงอ่ะ เดี๋ยวลุงจะพาไปนะอ่ะชุดนี้เลย <laughs> ชุดขับรถมานี่แหละ วัยรุ่นเข้ามากันเต็มแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปหนึ่งรอบนะเอาหัวไม่เปียกนะเปียกแต่ตัวพอ เดี๋ยวต้องขับรถพาไปกินอาหารอีกเนี่ย นี่นี่เขามีเครื่องมือเล่นอีกนี่นี่ดู ดูที่เขามีอะไรเพิ่มเติม อ่าดูดูดูทุกคน อ๋อเมื่อกี้เห็นหนุ่มตูดเปิดเพราะว่า <laughs> ไม่มีที่รองนั่ง นะ ตูดได้ไม่เปิดนี่นี่อ่าดูดู แล้วก็โดดตามไปนะ ถ้าเข้าไปโดดตามไปนะจับมือไว้ เดี๋ยวสำรวจก่อนมีอะไรค้างว่ากุญจงกุญแจรถ ไปไป อาใส่เข้าไปไป ไปไป อ้าว ไป ก็ขบวนเข้าไปครับทุกคน รอบเดียวนะไปให้สุดนะเดี๋ยวทีมงานตามไปนะเจอกันฝากกันดูนะครับเลยนะ ไปเลยเว้ย เดี๋ยวเราทีละชุด เราชุดเราเราชุดเรามีสองคน ไปแล้วไปแล้ว อ้าวเรามา ลุงจะพาหลานเที่ยวมา อ้าวเดี๋ยวพามาไม่ อ้าว ตูดเปิดไป กางเกงเปิดว่ะ มาสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ น้ำแรงมาก มุมมืดที่คลองตาป๊อกนะครับทุกคนขออนุญาตให้ดูก่อน มืดมาก
<chuckles>
ใส่เข้าป่ามาประมาณปีสองปียังไม่ขาดเลยนี่รอบเดียวรู้สึกเลยถ้ามีอีกรอบนึงคือไปเลยเนี่ย
ซูมครับซูม
ไปแล้วเห็นไหม บางครับ สังเกตได้ว่าเมื่อกี้ที่คนเล่นน่ะเขาเอาอะไรรองข้างล่างใช่ป่ะ เรารู้แล้วเพราะอะไร เราคิดว่ามันจะให้มันลื่นดีเลยอะไรที่ไหนได้ป้องกันกางเกงขาด แล้วมีตัวอย่างให้เห็นคือคนที่ขึ้นก่อนหน้าเราเนี่ย <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรปกปิดเลยใช่ไหมน้องฟิงน้องฟิงเห็นอยู่น้องฟิงบอกแล้วต้าเท้าเป็นแฟชั่นหรือว่าไงวะ
<laughs>
เรารู้ความหมายแล้วครับกางเกงยีนนี่ใส่ไม่ได้นะมันจะเกี่ยวกับปูนะแล้วมันจะบางมากว่าทำไมไม่มีคนใส่กางเกงยีนเลย
อืม
นะ
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ไซส์แล้วอ่ะ
รีวายเลยนะยังเอาไม่อยู่อ่ะคิดดูดิ
<laughs>
<laughs> เอองวดหน้ามาที่นี่ก็เอา กางเกงธรรมดามาก็พอครับเสียดายอ่ะ <laughs> ข้าวป่าไม่เคยเป็นไรแต่ว่าวันนี้เต็มเต็มไป ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาไปกินข้าวกันต่อนะครับทุกคนไป หลานๆนี่เขาสั่งไม่เผื่อลุงเลยจ่ายตังค์เองนะ
อืม
อาหารป่าวันนี้อร่อยมากเลย
อันนี้อะไรอ่ะไก่
แกงป่าไก่บ้าน เมืองกาญต้องมาครับ พี่ฟิงชิมก่อน ยังมีอีกหลายเมนูครับ อาหารป่าที่เมืองกาญนี้รสเด็ดมากนะครับ เมื่อกี้ซัด ไอ้ ต้มยำปลาคังวันเป็นไง
สอง
ไม่อยากให้เห็นเบื้องหลังเลยพี่ฟิงซัดไม่ไม่ไม่รอใครแล้วก็ไม่เลี้ยงเลยเมื่อกี้
อืม
อร่อยนะ
อืม
แพ้หวา อันนี้ทุกคน ผัดเผ็ดหมูป่าครับเขาผัดแห้งดีมากเลยแล้วก็เป็น น่าจะเป็นหมูติดมันนะเนี่ย สั่งมานี่ไม่ดูน้องๆหลานๆเลยนะน้องน้องๆหลานนี่สั่งเมนูต่างหากกินกันไปแล้วนะครับอันนี้คือเราจะมาลองกินอาหารป่าที่กาญจนบุรีอันนี้ครัวขามนะทุกคน เด็ดมากนะครับ <laughs> นี่นี่ต้มยำปลาคัง หมดแล้วนะเหลือแต่น้ำกับหัวหอม ใช่ไหม อันนี้ในสไตล์พี่ใหญ่กินนะเด็กๆเขากินอะไรกันจุกจิกจุกจิกปล่อยไป พี่ปิ๊กกับผมนี่ซัดเต็มๆเลย อือหือ เขาใส่กระเทียมเจียวด้วยปกติเราจะไม่กินสูตรนี้ไง เดี๋ยวเครื่องเทศเขาเยอะอยู่ มีเม็ดพริกไทยสดนะหอมก็เหมือนใส่กระเทียมเจียวเพิ่ม นี่เป็น signature ครับ เป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นผัด กระเทียมเจียวมั้ง
น่ากินมาก
หรอมีไข่คอนโดอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อร่อยฟิงตัวใครตัวมันแล้วนะเธอเป็นตากล้องไป เธอยังไม่เข้ากล้องฉันนานแล้ว มาดูไข่คอนโดหน่อย นี่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าแฮมเบอร์เกอร์น้องฟิง
ว้าว
เดี๋ยวเราต้องไปทำกินที่บ้านมั้งว่ะ มันน่ากินนะเนี่ย
<laughs> ดูหน้าเติ้ลดิ <laughs> น้ำลายไหล
นะครับลูกพี่ให้ลูกพี่กินก่อน อ้าวไป อยากกินหมดเดี๋ยวคนดูว่าเรา มา อ่ะเดี๋ยวผมชิมไอ้นี่ก่อน ชิมอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้กินข้าวกับหลานๆนะครับเดี๋ยวน้องฟิงค์กินตามหลานๆไม่ทันวันนี้เรามากรุ๊ปใหญ่นะครับทุกคน อือหือ แปลกเลย อือหือ อร่อยดีครับ อืม ไหนๆก็ไหนๆขออีกหนึ่งคำ แกงป่าไก่บ้าน ควันกุนๆเครื่องเทศนะครับ มา นะกินเอาแรงก่อนเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อนะเราจะไม่หยุดแค่นี้ไม่มืดไม่กลับเราบอกกันหลานแล้วว่า อ้าว เมื่อกี้ด่างไม่ขาดเหรอ ลงเปล่าเล่นเปล่าน้ำตกไปนะ เล่นไหมไปไปดูไม่ไปต้องไปเล่นด้วย <laughs> ลุงด่างขาดแล้ว อืมใช่เลย พูดอร่อยมากแกงป่าถูกใจใช่เลยครับนะน้องฟิงค์ต้องตามไม่ทันแล้วลูกไม่งั้นหนูหนูไม่ทัน อืม อืมอืม เต็มร้านเลย เยี่ยมจริงๆอ่ะปิดก่อน สาวนครปฐมต้องได้เล่นสงกรานต์ครับถ้าอยู่กับอันแน่ออนทัวร์นะนี่ เขาเพิ่งจะกลับเราเพิ่งจะมาดูดินี่นี่นี่ให้ดูครับที่ไหนทุกคน โอ้ยสาวๆเต็มเลยเดี๋ยวต้องส่งตัวแทนไปนะ โอ้ดูนน <laughs> เขาพักมือเรียกเรา เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้โฟร์ไปจัดการนะครับทุกคนโฟร์จะต้อง เป็นตัวแทนของหมู่บ้านครับ พี่ฟิงค์ไหวไหมลูก ไปเล่นสงกรานต์ไม่กี่วันแล้วได้บอกก่อนนี่ไปอยุธยาไปเล่นสงกรานต์กับใครมาพี่จองคาเรนไหม
ไม่ได้ไป
น่ะเธอก็พูดไปฉันเห็นนะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปนู่นครับน้ำตกไซโยกโอ้นี่นี่นี่ฟิงค์ไปไปสาดน้ำเขาเร็ว สาวกาญจนบุรีครับทุกคน โอ้โฟร์โฟร์โอ้เพื่อนเธอโฟร์ไป ไปไปไปทุกคนมันมากครับสงกรานต์ที่ น้ำตกไซโยกน้อยครับเดี๋ยวจะต้องให้ทีมงานสาวๆนครปฐมไปแจม ทีมงาน เป็นไง ทำไมหน้าตาเหมือนคนยังไม่ตื่นนอนได้บอกที่เมื่อคืนนอนกี่โมง ฮะ
สามทุ่ม
สามทุ่มทำไมตื่นสี่โมงอุ้ยคนเล่นน้ำเต็มเลย เล่นเปล่า แต่ชุดเล่นน้ำอยู่ไหนอะ
หนูไม่อยากเล่นเจ็บแผล
ไม่ต้องเล่นนะไปอยู่บนนี้เดี๋ยวลุงจะเล่นกับสาวๆเนี่ย เต็มเลยเนี่ย
ตาก็เปียกอยู่ดี
เปียกอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปเล่นน้ำครับทุกคนเนี่ย รอรอน้องๆไปเล่นโอ้ดำไปสิดำฟิง วันนั้นหนูมาน้ำมาใส่มาที่มากับตุ๊กตามากับใครอะ
สาย
เธอดูน้ำสิใส่
วันนี้มัน
ทำไมมันขุ่นกันนะ น้ำขุ่นว่ะทุกคน น้ำ
เออขุ่นมากเลย
ขุ่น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  น้ำขุ่นทุกคนบนนู้นได้อยู่นะ วันนี้เขาไม่ได้เปิดปั๊มหรือเปล่า เออแต่ว่าน้ำน้อยนะครับทุกคน ความคาดหวังของผมครับที่จะมาเล่นน้ำตกไซโยกในวันสงกรานต์ มาลาหายไปนะครับเขาน่าจะเล่นกันก่อนหน้านี้สักหลายวันแล้วแหละ สังเกตดูได้จากน้ำคือมันเริ่มขุ่นๆไงแต่น้ำด้านบนก็ยังใสนะแต่ว่าน้ำที่อยู่ในแอ่งนี้คือมันเริ่มขุ่นพอสมควรเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนน้ำตกหน่อยครับผมก็ไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ประมาณหลายปีอยู่พอสมควรเลยนะครับ เป็นบันไดน้ำ ดูดีนะทุกคน อ่าเดี๋ยว ไปด้านบนครับมันเป็นวิวน้ำตกสวยงามอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม มีนกด้วย ได้อยู่นะทุกคนลองดูบรรยากาศสวยดีนะ บางวันน้ำเยอะบางวันน้ำน้อยทุกคนพอจะเห็นไหมเวลามาที่น้ำตกไทรโยคน้ำไม่เหมือนกันหรือว่าเรามาหน้าร้อน นะครับเป็นไปได้อยู่ แต่สวยนะครับเป็นหน้าผาหินปูนขนาดใหญ่นะแล้วก็ใกล้ กับถนนแล้วก็ที่สำคัญนักท่องเที่ยวแวะมาเยอะมากนะความคาดหวังผมคือมีคนปะแป้งกันนะครับเป็นพี่น้องชาวฝั่งเพื่อนบ้านเพราะงวดที่แล้วเรามาเราเจอเต็มเลยใช่ไหมเฟ้ง ถึงมีคนมานะทุกคน วันนี้เหมือนครั้งครั้งก่อนไหม
ไม่เหมือน
ครั้งที่แล้วมากับตุ๊กตาเป็นไง
คนเต็มเลย
ล่ะ
คนนั่งทุกที่อ่ะ ข้างล่างนี้แบบไม่มีที่ว่างอ่ะ
ล่ะ เออล่ะ นี่น้อง
แต่เดินไปทีก็ต้องมิงกะลาบาอย่างเงี้ย
ๆอ่าเธอก็ทักทายได้อยู่ ไม่มาเยอะอยู่อะไรเงี้ย เราฝั่งเขาส่งสำเนียงกันเราก็รู้แล้วเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่
นะเขาก็มาเที่ยวอะไรเงี้ยเนี่ย แปลด้วยแปลด้วย <laughs> สาวเขาเป็นสาวมอนเอ้าไปเจ๊งเจ๊งไปเล่นน้ำตกตรงนี้ได้อยู่อาบน้ำหนึ่งหนึ่งทีแล้วก็กลับนะครับ
หนูเคยเข้าไปด้วยตรงเนี้ย
อ่ะ
เข้ากับแม่
นานยัง
นานแล้ว
เธอก็เข้าไปดิเข้าไปใหม่ดิ
ไม่เป็นไร
ฉันเข้าเองอะเธอถือฉันจะไปลอดถ้ำ ได้อยู่นะ โอ้โห ลิงได้อยู่
โอ้ย น้ำเหมือนไอ้นี่เลย
ลิงกูเราตัง
ฤาษี
อย่าพูดไปแต่ก่อนฉันไม่ผมยาวเธอไม่สนใจฉันฉันตัดเธอสั้นเธอจะบอกฉันเหมือนฤาษี ได้อยู่ มันมีถ้ำด้วย ไม่ได้ยินเสียงหรอกพิงมันไอ้นี่มันดังไงน้ำมันดัง นะครับเดี๋ยวเล่นน้ำนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นน้องๆเขาเล่นสงกรานต์ด้านล่างหวังว่า ทีมงานเราเนี่ยน่าจะลงไปเล่นกับเขาด้วยนะครับนะ ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ถ้าทีมงานมาก็ไม่มาเล่นเนี่ยปล่อยให้ลุงเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย นาต้าจะไปเล่นกับเขาแล้ว เนี่ย
คือเจ้าแล้ว
เย็นเนาะ เย็นไหม
ค่ะ
เย็นค่ะ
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 หนูก็เย็นนะตอนเนี้ย
อ่า เข้ามาดิเธอไม่เข้ามาแล้วฉันจะไปเล่นกับเขาเนี่ย
ลื่น
ไม่ลื่น เธอก็พูดไป หยุดกี่วันเนี่ยสงกรานต์
นี่คือความจ้ะ
เจ็ดวันเลย
ไม่ความ
สิบวันปอด้
สิบวันโอ หยุดเยอะกว่าหนูอีกเนี่ย
ผม ผมเพิ่งหยุดวันแรก โอ้ โอ้ดีนะโรงงานเขาดีที่ทำงานนี้หยุดสิบวันเลย
คือความ
โอ้ดีจังเลย สาวมอนปะเนี่ย
มอจ้ะ
เป็นไงอ่ะ
โอ้ทักทายสินะ
มันไงละอา
มังเงละอา
เดอ สาวมอนแถวไหนสังขะหรือว่าแถวไหนเนี่ย
จะมีกระเพือฟังขาใจฟัง
สังขะอ่าใช่นะ
สังค่ะ
จ้ะ
โอ้กับแฟนผมออกนะ เย็นดีเล่นเล่นน้ำกับสาวมอนก่อน <laughs> หยุดสิบค่ะสิบวันลุงนี่เพิ่งหยุดวันแรกอ่ะเออ เจ้านายผมไม่ยอมไม่หยุดเนี่ยลูกพี่ผม ให้ผมหยุดแค่วันเดียว
ลูกพี่
ลูกน้องเขา อ่ะเดี๋ยวเล่นน้ำกับน้องๆก่อนต้องเรียกน้องๆนะ ลูกพี่ก็สวยนะ
เออขอบคุณค่ะ
แต่ว่าลูกพี่ไม่เคยจ่ายตังค์เนี่ย มีแต่ลูกน้องจ่ายตังค์ลูกพี่เนี่ย ซาวอนเยอะซาวอนเยอะอ่ะ
ถ้าเกิดแบบเราตะโกนว่าอยากเปียกเนี้ยเขาจะให้อุ้ย
อยากอยากเอาโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
เออ จะจอดหน่อย
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
ตอน โอ้ย
แซลมอน
ใช่หรอใช่หรอวะ
ละอา
เขาเป็นเจ้าสาวไม่ใช่อะไร สวัสดีค่ะ
เรามาตรงวันครับสงกรานต์พอดีเลยสงกรานต์ที่กาญจนบุรีก็ เริ่มขึ้นตอนช่วงเวลายามบ่ายครับก็สนุกดีนะก็เดี๋ยวเก็บภาพจาก การได้เห็นผู้คนในจังหวัดกาญจนบุรีได้สงกรานต์ครับมันมากครับนะ ตอนนี้สองข้างถนนนี้คือเต็มด้วยน้ำนะครับแล้วก็ผู้คนที่มาร่วมสนุกคลายร้อนในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะ ล่ำลาไปการตรงนี้กว่าตอนแรกว่าจะไปสกายวอล์กไม่ทันแล้วนะครับทุกคน หาที่กลับรถยากมากแล้วก็คงเข้าไปรถติดนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยตอนนี้คือรถเต็มเลยเขาก็เล่นสงกรานต์กันพอดีผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการเล่นสงกรานต์มานะครับไม่งั้นจะส่งทีมงานไปนะนี่ โอ้โห ก็ดีนะถ้าลงไปเล่นเนี่ย สนุกสนุกสนุกครับยาวทั้งเส้นเลยครับที่ในตัวเมืองกาญนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะวันนี้ถือว่ามาเที่ยวกันชิวๆสนุกสนุกครับกับน้องๆหลานๆมากินอาหารป่าเมืองกาญทันเวลาก่อนที่จะเปียก ได้มาตูดขาดด้วยนะครับที่ ตะป๊อกตะป๊อก <laughs> โอ้ยตะป๊อก คนขาดนะครับแล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศสงกรานต์แล้วก็ได้ไปเล่นสงกรานต์หน่อยๆคุยกับพี่น้องคนที่สงกรานต์ที่ไม่ได้สงกรานต์ก็รู้สึกว่าชอบมากนะครับในเส้นทางการเดินที่เรามาครั้งนี้นะครับนับปีละครั้งมาจัดเต็มไปทุกคน <laughs> ฝรั่งยิงครับทุกคน จอดจอดจอดอยากมีเรื่องจอดฝรั่งยิงเข้ารถเลย <laughs> เข้าหน้ารถเราเลยทุกคน ใส่มาเลย <laughs> เออยิงลุงอ่ะไอ้ลุงรอไม่ได้เลยทุกคน อ่าไปไปไป เฮ้
ขอบคุณค่ะ
ย